ตอนเนี้ยใครๆก็จับเราเป็นคู่จิ้นไม่มีใครรู้หรอกว่าที่จริงแล้วเราเป็นคู่จริง
ก๋วยเตี๋ยวแบบใดเนี่ย
ก็เลยอยากกินซูชินี่นา หรือว่าพินไม่อยากกินหรอ
พินตามใจเรย์แล้ว เย่ อ้าว ยิ้มเลย อ้าว ทำท่าเหมือน คนรักพินหน่อย
ไหนขอดูหน่อย
ไม่ให้ดู
พินนี่ทำอะไรเนี่ย
ก็ลงรูปแฟนไง น่ารักออก ไม่ชอบหรอ
เปล่าแต่ว่า ถ้าโดนจับได้ทำไงอ่ะ
ตอนเนี้ยใครๆก็จับเราเป็นคู่จิ้น ไม่มีใครรู้หรอกว่าที่จริงแล้วเรา เป็นคู่จริง อืม
พี่พินน่ารักจัง
ฟิลเตอร์แฟนสวยที่สุดอยู่แล้ว
แอบถ่ายแบบเนี้ยมันใจนั่นนะคะพี่ฮอต คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
ทำอะไรเนี่ย
ทำมาเร็ว ใจเย็นนะคะอ๋อ เราสองคนเป็นเพื่อนกันค่ะ ที่เห็นภาพหลุดวันนั้นไปกันเป็นกลุ่มค่ะไม่ได้ไปกันสองคนตอนนี้กำลังโฟกัสเรื่องงานอยู่ค่ะ วันนี้ ระวังนะ โอ้ย คลื่นแรงมาก เบรก
Only me and only you ฉันจะอยู่กับเธอทั้งวันทั้งคืน